ไอโยก็กลับสวัสดีวัยรุ่นสาว Free Fire ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนี่เลยเห็นไหมข้างหลังโคตรเท่มีเมฆหมอกสีทองนะครับแล้วก็ทรงผมสไตล์แบบอ่ามาเฟียเอฟเฟกต์แฟชั่นนี่ก็จะมีแค่นี้นะครับคุณดูสำหรับพี่นะเท่จัดนะครับแล้วก็ตัวผู้หญิงนะครับคุณดูนี่เลยก็เท่นะครับมีเอฟเฟกต์ออกข้างๆนะครับแต่สำหรับ detail ของตัวผู้หญิงสวยนะผมว่านะนับจากกางเกงหรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมเฮ้ยเท่จัดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นสองชุดให้ทุกคนได้ดูกันเลยว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมคิดว่าแฟชั่นตัวไหนเท่ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับและมีกิจกรรมส่วนลดต่อการเล่นหนึ่งครั้งนะครับลดสูงสุดเหลือเก้าเพชรนะครับคุณดูเวอร์จัดลดเหลือเก้าเพชรเลยนะคุณดูเข้ามาในเกมเป็นไงครับคุณดูเท่ไหมไม่ใช่เท่ดิสวยเออข้างหลังนะ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยนะครับตาต่อไปค่อยเป็นผู้ชายแล้วกันนะครับคุณดู รอบนี้ เป้ง <laughs> โดนหลอก <laughs> เป็นไงสเต็ปแบบ ไอ คิว สามร้อยอะครับอืมเมื่อกี้ผมเดินติดรั้วแล้วก็ให้มันหันหน้ามาเราถึงจะงัดหัวเขาง่ายขึ้นนะครับคุณดูอ๋อเพิ่งสังเกตนะครับเหมือนมีปีกนกออกมานะครับเห็นไหมอ่าเท่จัด เขาอยู่ข้างๆนี้ผมได้ยินเสียงฮึบ เอาไม่กล้าออกมาหรอ เห็นไหมไอ้หนุ่มชุดใหม่เนี่ยยิงก่อนดิ เออ <laughs> มาดิ เอ้ยเฮ้ยตึงจัดตึงจัด ตึงจัดนะนายน่ะตึงจัดนะ โอ้โห เพิ่มเลือดก่อนละกันนะครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองโอ้โหโดดขึ้นข้างบนทำไมอ่ะ เออ เอ้ยปึ๊บปึ๊บหลบซ้ายหลบขวา เอ้ย เอ้ามันเพิ่มเลือดเหรอ ยังไงนายจะเพิ่มเลือดไหม ฮึบเอ้ย <laughs> ไม่ปล่อยให้รอดล่ะครับน้องชายฝีมือมันคมอะครับน้องๆเห็นไหมอย่าลืมกดไลค์กับความคมของผมด้วยนะครับคุณดูเนี่ยคมจัดเหมือนเขาจะเล่นสายไฮไลท์กับผมด้วยนะประเด็นอะ เออเห็นไหมเอาปืนแบบสายไฮไลท์มาเลยโหมดหมาป่านี่ก็ไม่ได้เล่นนานมากนะครับคุณดู อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย อุ้ย อุ้ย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 มาเร็วเฮ้ยข้างหลัง เกือบนะเกือบนะ เป้ง เอ๊บ เป้งโอ้โห ชิบแชบ เอ้าหลบหนีหลบหนีหนีหลบหลบหนีฮึบชึบ อึบ อึบ หลบ เอออัดตัวไปไม่เป็นไรครับ <laughs> โอ้โหได้อัดตัว แต่ไม่นับละกันนะครับเรามารีวิวไม่ได้มาโชว์ความตึงอะไรเลยมาเร็วไอ้หนมอ๋อลืมบอกทุกคนนะครับ เป้งอยากเล่นไฮไลท์มากใช่ไหมจัดให้ครับนี่ มา ปึ๊บปั๊บ ปั๊บ ยังไง เอาหัวไหม โอ้โหขาวเถือกเลย ไม่มีหัวเลย ฮึบ ฮึบ เฮ้ยคนนี้เหมือนแบบ มันไม่สู้เหรอวะ ไม่สู้เหรอ ฮะ เพิ่มเลือดไปหนุ่ม แต่เราไม่รอนะให้นายเพิ่มเลือดอ่ะ เออ ย่อยเขาย่อยเขา <laughs> เอ้าชนะแล้วเหรอเกินไปเป้า แม่เบิ่มเบิ่มอ่ะต่อไปตัวผู้ชายนะครับคุณดูสำหรับตัวผู้ชายนะครับ นี่เท่นะผมว่าเท่จัดแล้วก็ส่วนหน้าตาอันหล่อเหลาโห หล่อจัดเฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ไหมลูกเพ่ นะมาก็จะใส่อย่างเดียวเลยว่ะ เป้งนี่ไง ไม่เกรงใจชุดกูเลยนะเมืองฮะ เน่ เน่อัดตัวไปหนึ่งเท เป้ง เฮ้บ เออ เอ้ยโอ้โห อ่ะให้พันเลือดเลยละกันต่างคนต่างพันเลือด ชบแชบพันเสร็จยังใส่เลยละกันนะครับอืม เอาย่อโอเคอ่ะอ่ะย่อให้ถือว่าเรามีน้ำใจนักกีฬานะครับ <laughs> แต่กูไม่ได้มาแข่งนี่หว่าฮึบ เป้งอุ้ย เอ้ยนี่ครับย่อยคืนนี่ไง <laughs> ชุดเราเท่ไหมนายนี่ไงกดไลค์ให้แปลว่าชุดนี้เท่เข้าใจเป้าเหมือนเขามีน้ำใจนะคนเอ่อฝั่งนู้นโหสังคมดีจัดนะครับ นานๆทีที่จะได้เจอแบบนี้ อุ้ย เป้ง เป้ง ใส่ไฮไลท์วงการไฮไลท์สั่นสั่นสะเทือนเป้งโอ้โห เรามันเท่ครับน้องชายนี่ไง <laughs> บอกเลยว่าใส่ชุดใหม่แล้วทรงพลังอ่ะเข้าใจเป้าน้องชายไอ รอบนี้เราก็จะเล่นเป็นปืน เอ ซี แปดสิบ นะครับคุณดู แม่สำหรับผมโอ้โหชอบมากว่ะกางเกงรองเท้า โอ้เจ๋งจัดเจ๋งแจ๋ว เป๊กเป๊กไปหนึ่งทีเป๊กเฮ้ย เป๊กโอ้โหไม่โดนปังปึ๊บชึบปึ๊บชึบลบซ้ายลบขวาปึ๊บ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 ปั๊บ เป้งโอ้โหคมจัดเฮ้ยมันคมเกินไปไหมเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาแบบว่าหัวเม็ดหัวเม็ดขนาดนั้นนะแต่ก็งัดไปงัดมามันโดนเองนะครับ เอา มันโดนน่ะคุณดูคือแบบ ตอนนี้ผมก็จะอ่อนให้เขาแล้วกันนะครับ <laughs> อ่อนให้ไหมคุณดูโอ้โห ผมก็จะอ่อนสกอร์ให้เขาแล้วกันนะครับตอนนี้ทุกคนก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคุณดูเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรใหม่ๆผมก็จะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมา เฮ้บ เราก็จะไม่ยิงโดนเขานะครับ อืมอ่ะให้เขายิงหัวดูดิว่า เอ้ยกำลังจะบอกว่าเขาคมหรือเปล่าเฮ้ยเขาคมนะคุณดูคมจัดนะครับลองอีกแบบสักตาหนึ่งแล้วกันเผื่อความซัวว่าเอ้ยเขาคมจริงหรือเปล่าหรือว่ามันฟุกเมื่อกี้มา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 เราก็จะอ่อนคอให้แล้วกันเฮึบ เฮึบยิงแบบไม่โดน ยิงแบบไม่โดนเฮึบ เอ้วโอ้โหโดนตัวมันล็อกครับคุณดู เฮึบ เฮึบเฮึบ เอ้ย เข่าคมนะคุณดู คมจัด แต่กูแต่ชื่อเขาเนี่ยแบบ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าเอาปืนนี้ละกัน มา Desert เหมือนเดิมหรือว่า จะเอาปืนอันนี้สเปซไหมกับเราเนี่ยมานาย เออมาเร็วมาเร็วได้เวลา เอ้า โดนซะงั้นเฮ้ย ไอหมอนี่ ขายหน้าเลย <laughs> ขายหน้าเลยโอ้ my god กำลังจะปิดสกอร์มามาเราก็จะไม่ประมาทเขาแล้วกันนะครับเฮ้ยตึงอยู่นะระยะไกลอ่ะ ตึงอยู่นะ เราก็จะไม่ประมาทเลยแล้วกัน เฮ้บ เออ เอาเอาเอา โอ้ยเราขอโทษนายเราขอโทษ <laughs> เราขอโทษจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจเลยเมื่อกี้ไม่คิดว่านายจะแบบเลือดน้อยขนาดนั้นนะครับโอ้จบจัดเลยโอเคนะครับสำหรับใครที่คิดว่าสองชุดนี้ชุดไหนเท่กว่ากันคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับคุณดูแล้วก็อย่าลืมก่อนที่จะจากลากันไปฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับคุณดูไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย